ราคาคือประมาณ 10,000 บาท มีอาหารน้ำหนักกระเป๋าได้ 25 กิโล ดูดิครับเวลายังไม่เท่ากันเลยอันนี้ 33 นะ อันนี้ 34 ที่พักเราอยู่ตรงข้ามสนามบิน เพราะว่ามันคือต้มยำกุ้ง
<laughs>
สรุปคือเรากินคัพนูดเดิลโอ้ยไทยสไตล์ด้วย
เห็นไหม คนไม่ชอบผักดองจะแบบไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้แล้ว
อิหยังเดสก๊ะ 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 ชอบแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าแบบไปญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยทุกทีนั่งสายการบินอะไรไปอยากให้แนะนำสายการบินที่แบบบินไปญี่ปุ่นบ้างซึ่งเอาจริงผมไม่มีแบบขาประจำอ่ะคือถ้าเกิดไม่ได้ไปแบบงานที่เขากำหนดไว้ให้นะว่าแบบต้องบินอันนี้อันนี้เท่านั้นน่ะถ้าต้องซื้อเองผมก็จะหาตั๋วที่แบบราคาถูกราคาประหยัดพูดง่ายๆก็คือใช้แทบจะครบทุกเจ้าแล้วนะฮะ โลว์คอสทั้ง full service ทั้งบินตรงทั้งบินไม่ตรงบินอ้อมบินไม่อ้อมอะไรต่างๆก็เรียกว่าลองใช้มาหลายอย่างซึ่ง คราวนี้มีสายการบินหนึ่งที่ผมเคยนั่งตั้งแต่สมัยก่อนละราคาค่อนข้างถูกแล้วก็เป็น full service นะครับบินในช่วงเดือนมีนาราคาคือประมาณ 10,000 บาทไปกลับแล้วนะสายการบินนี้ก็คือ Air macau นะครับเป็นสายการบินที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับใครที่ชอบไปญี่ปุ่นยังถือว่าเป็น full service อยู่นะครับยังมีอาหารน้ำหนักกระเป๋าได้ 25 กิโลค่อนข้างเยอะนะสำหรับบินไปกลับเนี่ยก็จะใช้การบินทั้งหมด 4 รอบก็คือกรุงเทพมาเก๊าแล้วก็มาเก๊านาริตะนะครับส่วนขากลับก็จะเป็นนาริตะมาเก๊ามาเก๊าดอนเมือง มันแปลกนิดนึงที่เราออกสตาร์ทที่สุวรรณภูมิแต่ว่าขากลับไปกลับดอนเมืองนะฮะอันนี้ ระวังดีๆเลยสับสนได้ง่ายมากๆนะครับ4 flight เราได้กินอาหารทั้ง4มื้อเลยนะครับ4มื้อเนี่ยอาหารอร่อยไหมเป็นยังไงประสบการณ์เป็นยังไงน่าประทับใจหรือเปล่าอยากจะแนะนำให้บินไหมจะวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมากันแล้วกันนะครับนอกจากการเปลี่ยนเครื่องเฉยๆอ่ะหลายๆคนอาจจะแบบเลือกนอนในสนามบินอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมเลือกที่จะ stop over ทั้งขาไปและขากลับเลยนะฮะปกติสายการบินที่ stop over อ่ะ stop over คือการพักนอนแวะนอนนะครับเอากระเป๋าออกมาแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เช็คอินต่ออะไรเงี้ยปกติมันจะแพงกว่าทรานสิตแบบไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่า Air Macau ผมไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่าพอ stop over ราคาไม่ต่างกันเลยครับไหนๆก็ไหนๆละเราไม่ค่อยได้เที่ยวที่อื่นนอกจากญี่ปุ่นมากดังนั้น เราแวะเที่ยวมาเก๊าทั้งขาไปแล้วก็ขากลับครับรวมเวลาเที่ยวมาเก๊าเนี่ยประมาณ44 ชั่วโมงมั้งเกือบ2 วันนะครับที่อยู่ในมาเก๊าได้นอนโรงแรมมาเก๊า2 คืนที่น่าตลกก็คือแม้จะรวมโรงแรมในมาเก๊า2 คืนแล้วนะคืนแรกนอนตรงข้ามสนามบินกับอีกคืนหนึ่งคือหรูเลย5 ดาวนอนในคาสิโนเลยเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดในทริปนี้ด้วยนะครับแม้จะรวมโรงแรม2โรงแรมนี้แล้วรวมไปกับค่าเครื่องบิน 10,000 กว่าบาทของเราเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงคนละ 20,000 อ่ะสายการบินนี้เป็นอย่างไรดีไหมก็ไปชมกันได้เลยในคลิปนี้นะครับ Air Macau บินไปญี่ปุ่นแบบ Full Service บินครั้งเดียวเที่ยวได้2ประเทศฟรีน้ำหนักกระเป๋าพร้อมอาหาร4มื้อมันจะดีจริงหรือเปล่าลองไปชมกันได้เลยครับ ของเรา10 โมง Air Macau นี่ไง D8 ตกใจมี cancel อยู่ข้างบน นี่แถวเช็คอินของ Air Macau นะฮะระทมนิดนึงอยู่ที่ W ก็คือสุดทางเลย ซึ่งเราไปลงที่ A ตรงนู้นก็ต้องเดินประมาณ 200 เมตรสุดทางนะฮะ แล้วก็อยู่ติดกับเลน fast track ทำให้เลนมันจะแบบแคบๆหน่อย
Hello, good morning. Hello, welcome aboard.
จะอะไร ก็ที่นั่งก็โอเคนะ
สำหรับที่นั่งนะครับค่อนข้างกว้างเลย เข่าไม่ติดนะจ๊ะ
เท่าที่ในความทรงจำมันเก่ากว่านี้ ตอนนี้เขาน่าจะแบบอัปเกรดเครื่องมาใหม่นะ เบาะก็ดูโอเค มีที่ชาร์จปะ
ไหน
ก็มีอยู่นู่น มีที่ชาร์จ บอกว่ามี Wi-Fi นะฮะ แต่ว่าจะใช้ได้เมื่อเครื่องขึ้นไป 10,000 feet ขึ้นไปเท่านั้นครับ ในช่วงที่แบบ take off อะไรเงี้ยไม่ได้ ดังนั้นใครที่แบบทดลอง connect ตั้งแต่ตอนเครื่องจอดเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะใช้เล่นเน็ตได้หรือเปล่า หรือว่าใช้แค่ in-flight service ได้ เดี๋ยวจะลองดูกันนะจ๊ะ มีจอนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีจอทุกที่นั่ง มีจอตรงนู้น เดี๋ยวมาลองต่อ Wi-Fi กันนะ
สรุปว่าไม่รู้ทำไมแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แล้ว Wi-Fi ก็ไม่สามารถใช้เล่นเน็ตได้ แต่ว่าสามารถดูหนังของเขาที่เขาเตรียมไว้เป็นภาษาจีนได้
ตอนแรกนึกว่าเป็นข้าวมันไก่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเหมือนไก่ผัดขิงนะ
อาหารของที่นี่ค่อนข้างอร่อยนะครับ ยกเว้นเจ้าสิ่งนี้ คือไฟล์ออกจากญี่ปุ่นนั่นเอง เป็นข้าวหน้าเนื้อที่หวานมากที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยกินมานะครับ แต่ว่าสรุปว่า 4 จาน อร่อยไปซะ3 ไม่อร่อย 1 ก็ยังโอเคนะ
ถึงแล้ว
พาเด็กจีนมาส่งบ้าน
15 ปีนะคะที่ไม่ได้มาที่นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทิ้งเขาไว้นี่แหละ แล้วผมก็จะไปญี่ปุ่นคนเดียว
อ้าว
bye bye
ฝึกพูดภาษาจีนแป๊บ
ยังไม่ทันหลับเลยมาถึงแล้วนะฮะ มาเก๊า ตมชิลมากเลยเนาะ
ไม่ถามเลยเลย
ไม่ดูหน้าผมเลยครับเอาพาสปอร์ตไปแล้วก็คุยกับคนข้างหลังได้กระดาษออกมา
โยน
โยน เสร็จไปไปไป
<laughs> ดี
ชิลแล้วเกิน อารมณ์เหมือนมาต่างจังหวัดตมเร็วเกินไป กระเป๋ามึงยังไม่มาเลย มาเก๊ายังไม่มาเลยเนี่ย สายพานยังไม่หมุนเลยด้วยซ้ำอ่ะ โรงแรมของเราคือตรงข้ามสนามบินเลยจริงๆ
สนามบิน
แล้วเขาบอกว่ามีช้อปปิ้งกับ food อยู่ในโรงแรมด้วยนะ
ดี
เข้าที่พักอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าที่พักเราอยู่ตรงข้ามสนามบิน ตรงข้ามคือตรงข้ามจริงนะ เดินออกมา3 ก้าวถึงเลยข้ามถนนมาถึงเลยนะฮะ Golden Cloud China คือตรงข้ามมันก็มีอยู่ไม่กี่โรงแรมนะฮะ คือต้องเข้าใจว่ามันก็สไตล์แบบเก่าๆอะนะ ดูพรมบนพื้นก็จะเป็นแบบ เก่าๆนิดนึง แต่เอาจริงเหมือนเขา renovate แล้วนะฮะ อ่างก็แบบ สรุปว่ามาถึงปุ๊บฝนตกจ้ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บข้าวเก็บของแล้วออกไปผจญภัยท่ามกลางสายฝนกันดีกว่า ก็เรียบร้อยนะฮะมาเช็คอิน อีกรอบแล้ว เพราะว่าเราพักที่นี่ก็เลยเลือกรับกระเป๋าที่นี่นะ ถ้าเกิดใครแบบ ต่อเครื่องไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่ได้แวะพักก็ไม่ต้องโหลดกระเป๋าใหม่ก็ได้ก็ check through ไปเลยนะ แต่ว่าเอาจริงการมาเช็คอินที่นี่ก็ถือว่าง่ายออกแนวเหมือนแบบ บินในประเทศดอนเมืองหรือว่า ในสนามบินเชียงใหม่ทั่วไปที่ก็เข้าไปเช็คอินชิลๆเลยไม่มีคิว จริงตื่นสายกว่านี้หน่อยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าเรานอนตรงข้ามสนามบินเอง แต่ก็เพื่อความไม่ประมาทนะฮะ แต่ก็แปลว่าขากลับเราก็อาจจะไม่ต้องรีบมาขนาดนั้น ร้านอาหารในสนามบินมีเปิดอยู่ไม่กี่ร้านอะคือสนามบินเขาก็โอเคนะ ค่อนข้างน่านั่งทีเดียว ร้านก็มีไม่ได้เยอะมากนะฮะ ไม่ได้ใหญ่เหมือนสนามบินฮ่องกง ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ โดยประมาณจากมาเก๊าไปถึงนาริตะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่นานเกินไป เมื่อวานนั่งมา 2 ชั่วโมงรู้สึกว่ามันสั้นมากเลย ดูหนังยังไม่จบเรื่องเลย ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบนั่งแบบนานๆ ตูดเปียก 6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย การแบ่งแบบ 2 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมง แล้วก็ได้แวะเที่ยวด้วย มันก็เป็นอะไรที่ได้เปลี่ยนอิริยาบถดีนะครับ เหมาะสำหรับคนมีเวลานะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาใครรีบอยากไปถึงที่หมายเร็วๆ การเปลี่ยนเครื่องก็เป็นอะไรที่เสียเวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวกำลังจะรอขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ ตอนนี้หิว บนเครื่องก็เสิร์ฟอาหารแหละ แต่ว่าไม่รู้เสิร์ฟกี่โมง ยังมีเวลาอยู่ก็เลยหาอะไรกินนะฮะ ซึ่งมีร้านเปิดไม่กี่ร้าน เราก็เลยไปเจอคอนมินิ
คอนมินิ
เราก็ไปเจอร้านสะดวกซื้อที่เพิ่งเปิด ก็เลยซื้อมา
สองอย่าง อย่างแรกก็คือข้าวปั้นที่ไม่มีภาษาอังกฤษอะไรเลย คุณเดาจากคันจิแล้วคุณคิดว่าเป็นอะไร
เนื้อหมู
เนื้อหมู
กับผักสักอย่าง
ข้าวปั้นเนื้อหมูกับผักสักอย่างจากการเดาคันจินะถูกไหมไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งส่วนของผมราคาถูกกว่าข้าวปั้นอีก
เออ ครับ
เขาบอกว่าข้าวปั้นอันนี้ราคาคิดเป็นเงินไทยประมาณ 64 บาท
14
แต่ว่าสิ่งนี้ถูกกว่าข้าวปั้นนะ14 เหรียญ50 กว่าบาท มันคือสิ่งนี้ นี่เรามาถึงมาเก๊าเราก็ต้องกินอาหารท้องถิ่น นี่ก็คือราเมงที่หาได้แต่มาเก๊า เอ๊ะทำไมมันเป็นรูปช้างวะ นี่มันอะไรมันมีกลมๆมันเป็นฟอนต์ภาษาญี่ปุ่น
ฟอนต์ภาษาญี่ปุ่น
แต่มันมีกลมๆด้วยนะ เพราะว่ามันคือต้มยำกุ้ง
<laughs>
สรุปคือเรากิน cup noodle โอ้ยไทยสไตล์ด้วย <laughs> เรามาถึงมาเก๊าแต่เรากิน cup noodle ต้มยำกุ้งของญี่ปุ่น แต่เขามีน้ำร้อนฟรีให้เราอยู่นะฮะ เราจะไปเติมน้ำกันปะตามมานี่ คือในมาเก๊าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำร้อนนะฮะ มีให้ทุกที่ห่วงเรื่องน้ำเย็นเถอะ ผงนัวผงนัวสุดๆ
อือหือ
นี่
มันมีรูปตัวอะไรได้ไหม
อุ้ย นี่แล้วก็กดน้ำร้อนใส่เลย อ้าว อะไรวะ hot water lock เราต้องกดนี่ก่อน อ๋อล็อกไว้ด้วย กลัวเด็กกดเล่น
รีวิว
อ่ะ รีวิวเลย นี่คือ อ่ะ ให้คุณรีวิวแล้วกันที่คุณซื้อมา
<laughs> มาทายกันนะคะว่า
ดูว่าความรู้ด้านคันจิของคุณจะมีประโยชน์ในดินแดนมาเก๊าที่นี่หรือ
เรานั้น ใส่อะไรไม่รู้
เราเห็นอะไรเรา มันเหมือนเมนไทโกะเลยแต่ไม่ใช่ มา หมูกับผักไหม ตามคันจิที่คุณสั่งสมมา ระดับ N1
อร่อยอะไม่เห็นมีผักเลย
แล้วมีหมูไหม
หมูนะ
หมูแต่ไม่มีผัก
ผักคืนนี้ปะ โนริ
ใช่เหรอวะ สาหร่ายก็สาหร่ายนี่ก็จะเห็น
ทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
เอาแล้วไง หมูผัดกิมจิอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออหมูผัดผักอะไรวะ
หมูผัดเปรี้ยวหวาน
ผักแบบผักจีนอ่ะ
เอ๊ะผักดองเหรอขอชิมหน่อยได้ไหมคนไม่ชอบผักดอง
ที่มันจะแบบดองดอง มันจะเปรี้ยวๆนะ
โอ้ยตายแล้ว
ขนลุกแน่เธอ เห็นไหม คนไม่ชอบผักดองจะแบบไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้แล้ว มันก็เป็นของจีนแหละ มี WeChat มีอะไรด้วย แล้วก็เป็นหน้าแพนด้า
อืม
ก็คงเป็นของนิชินที่ทำส่งมาที่จีน แต่เป็นรสชาติไทย
อืม
งงไหมคุณ ชิมน้ำซุปก่อนเลย
คลุกดีย่าง ผงนัวเยอะมาก
ความรู้สึกว่ามันเป็นมีความครีมครีมมากกว่าของไทยอ่ะ ของไทยมันจะเปรี้ยวแบบ
เนาะ
อันนี้มีความเป็นครีมครีมผมว่าคุณน่าจะชอบ
อ่ะได้ชิมเลย
แต่คนที่แบบไม่กินเผ็ดอ่ะ
เออมันต้องไม่เผ็ดแน่เลยอ่ะ
มันก็ไม่ได้ไม่เผ็ดขนาดนั้น มันก็มีความเผ็ดนิดนึง แต่มันมีความครีมครีมซุปต้มยำแบบน้ำข้นที่แบบ
อือหือเปรี้ยวเยอะ
เส้นเยอะมาก หรือว่าผมทำมันอืดวะเนี่ย คือถ้าหลับตากินอ่ะ ก็รู้ว่าเป็นรสต้มยำกุ้ง อร่อยนะ ผ่าน ถือว่าเป็นของกินที่ถูกที่สุดที่หาได้ในสนามบิน คือ 14 เหรียญ
อืม
ขนาดทาร์ตไข่อันเดียวยัง 15 เหรียญแล้วนะครับในเนี้ย
อืม อร่อยเออแต่ไม่เผ็ดแบบ
ไม่เผ็ด
บ้านเราอ่ะ
แต่คือรสหลับตากินอ่ะ ก็ยังรู้ว่าเป็นต้มยำกุ้ง
เออ
ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในสนามบินนาริตะเรียบร้อยแล้วนะฮะทริปญี่ปุ่นคราวนี้สิ้นสุดลงแล้วแต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบลงเพราะว่าจำได้เปล่าเราแวะเปลี่ยนเครื่องที่มาเก๊านอนหนึ่งคืนแล้วก็ตอนเช้าคือเช็คอินเลยในตอนนั้นนะแต่คราวนี้ก็จะมีเวลายาวกว่าเดิมแบบว่า คือไปถึงอ่ะอาจจะดึกหน่อยวันนี้เราก็ตอนกลางคืนก็คงดูแสงสีกินข้าวหน้าเป็ดแล้วก็นอนนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้จะมีเวลาทั้งวันก่อนที่จะเช็คอินไปประเทศไทยตอนเย็น Air macau ตอนนี้นะณตอนนี้คือ flight ที่3ของเรายังไม่ delay นะครับแต่ว่าการจัดการที่สนามบินนาริตะ แย่นิดนึงไม่รู้ว่าเป็นความผิดของใครเป็นความผิดของมาเก๊าแอร์หรอหรือเป็นความผิดของ ground ของนาริตะไม่รู้แหละแต่ว่าที่สุวรรณภูมิคือปกติแต่ว่าที่เนี่ยคือช้าแบบ โอ้ช้าจนแบบ แล้วแถมเปิดให้เช็คอินช้าด้วยปกติเขาจะให้เปิด3ชั่วโมงเนาะเวลาแบบไปต่างประเทศเนี่ยอันนี้คือ2ชั่วโมงแล้วมันยังช้าอีกไงเราก็เลิ่กลั่กนิดหน่อยว่าจะทันไหมขนาดมาต่อแบบต้นแถวนะข้อดีของการต่อเครื่องอย่างหนึ่งคือจะไม่ต้องนั่งนานปกตินั่งไปไทยก็คือแบบตูดงอกลากงอกนะแต่ว่า ถ้าแบบต่อเครื่องเนี่ยญี่ปุ่นไปมาเก๊าประมาณ4ชั่วโมงมั้ง3ชั่วโมงกว่า4ชั่วโมงนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาเก๊าไปกรุงเทพเนี่ยง่ายเหมือนบินภูเก็ต เชียงใหม่อะไรอย่างนี้เลยนี่ขากลับมีเปิดจอให้ดูด้วย แต่ถ้าถามว่าดูรู้เรื่องไหมก็ไม่ ก็มาเก๊าก็จะมีรถบัสฟรีโดยเฉพาะใครพักแถวคาสิโนหรือว่าพักใกล้ๆก็ได้นะเขาไม่ได้เช็คตรวจอะไรเลยก็สามารถขึ้นได้ ดูดิครับเวลายังไม่เท่ากันเลยอันนี้33นะอันนี้34เวลานี้มันควรจะเท่ากันหมดไม่ใช่เหรอตอนนี้มาถึงสนามบินมาเก๊าแล้วนะฮะแล้วก็มี mission อย่างหนึ่งก็คือ ต้องทำลายเหรียญมาเก๊าให้หมดเพราะว่าเหรียญเขาเนี่ยแม่งใหญ่แล้วก็หนามากอย่างเงี้ยน่าจะใช้ไม่ได้ละ เป็นเศษเงินเขามากแล้วก็ไม่รู้จะทำไงแต่ว่าตอนนี้มีเหรียญ5อยู่หลายเหรียญดูเหรียญ5นะมันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่แบบไม่ใหญ่มากนี่คือเหรียญ5เขา ก็เดี๋ยวจะหาตู้อะไรหยอดเนาะ โอเคตัดเศษสตังค์ทิ้งไปฮะเหรียญ5ตอนนี้ผมมีอยู่25 13 13ไม่เอาอ่ะเหลือเศษไอ้บัวนี่มัน13อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยซอยมิ้วรสเมลอนเหรอหยอดไปก่อน เอ้าเฮียหยอดผิดด้วย กูจะกดชามะนาวกูมากดฮันนี่อะไรไม่รู้ อ่ะเมลอน คืออีชามะนาวอันเนี้ยมันอร่อยมันอยู่ฮ่องกงผมกินตลอดเลยแต่ผมจะจิ้มอันนี้ผมไปจิ้มผิดไปอันนี้
โอ้ ซื้ออะไรมา
อันนี้ผมกดผิด อันนี้ผมจะกดชามะนาวผมได้ อะไรไม่รู้ฮันนี่อะไรแต่อันเนี้ยตั้งใจกดให้คุณเลย
อะไรอ่ะ
ซอยมิ้วรสเมลอน
โอ้
หาไม่ได้จากเมืองไทยนะ
อันนี้สรุปใช้เหรียญหมดไหม
เหลืออีก5คือใช้เหรียญไป20อันนี้10 10เหลืออีก5กับไอเศษเหรียญนะไม่มีที่ใช้เลยเศษเหรียญคือขยะเป็นยังไงไม่เคยเห็นของบ้านเรา
อุ้ยหอมอร่อย
เหรอเมลอนเลยไหม
แต่แอบหวานนิดนึงแต่หอม
แต่แค่130แคลถือว่าไม่ได้แบบไม่ได้มากนะ
อืมหอมดี
ผมว่าไม่หวานนะ
หรอ หอมดีเนาะ
เทียบกับแลคตาซอยบ้านเราแลคตาซอยหวานกว่า
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เป็นจืดแบบขนาดแลคตาซอยจืดอะส่วนอันนี้คือกดผิดตั้งใจจะกดไอชามะนาวที่ผมชอบกิน
อืม ให้รู้ว่าเราอยู่จีนนะคะเพลงประกอบ
น้ำเก๊กฮวย
เออ <laughs> จบเพลง
ก็สรุปนะฮะแอร์มาเก๊าจนถึงณตอนนี้นะ บิน4 flight ตอนนี้กำลังขึ้น flight ที่4แล้วยังไม่ delay นะฮะ เสียง background รอบข้างผมอาจจะดังเล็กน้อยเพราะว่า ไอ้นู่นก็เปิด
รอบทิศ
หนีไม่พ้นคือที่นี่เขาอาจจะไม่รู้จักเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าหูฟังหรือว่าหูฟังบลูทูธอะไรเงี้ยที่แบบที่เราเสียบเหมือนเส้นอุด้งอยู่ในหูเนี่ยเขาไม่รู้จักกันโอ้กูลำโพงในที่สาธารณะเลยจ้าแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือแบบ นั่งตรงข้ามกันแถวห่างๆกันแล้วตะโกนคุยกัน ก็มึงไม่ไปนั่งด้วยกันทำไมครับทำไมมันทำไมหรือไงฮะก็เนี่ยนะก็อาจจะเป็นธรรมดาเราก็อาจจะต้องปรับตัวให้ชินถ้าเกิดจะนั่งสายการบินจากโซนนี้นะ ก็อาจจะมีเสียงอันดังบ้างข้อดีก็ อย่างแรกเลยก็คือราคานะฮะเราจองไปกลับกรุงเทพนาริตะโดยที่ผ่านมาเก๊าทั้ง2รอบก็คือแวะ stop over แวะนอนทั้ง2รอบราคาไม่เพิ่มนะราคาเท่ากัน2คนรวมค่าที่พัก2คืนขนาดมี5ดาวด้วยในคืนสุดท้ายนะรวมแล้วก็ ประมาณ 15,000 อะราคายังไม่เท่า โลว์คอสแบบช่วงที่ไม่มีโปรอะที่ต้องซื้อน้ำหนักเองซื้ออะไรเองแม่งเกิน 15,000 แล้วนะ อันนี้คือรวมโรงแรมทั้ง2รอบละก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่โอเคนะฮะก็เท่ากับว่า บิน1ครั้งได้เที่ยว2ประเทศ นี่ก็แล้วแต่แหละบางคนถ้าเกิดไม่มีเวลากูต้องรีบไปญี่ปุ่นจริงๆกูอยากเที่ยวแค่ญี่ปุ่นอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าไปเท่าไหร่แต่ว่าอย่างพวกเราเนี่ยคือไปญี่ปุ่นกันแบบจนเบื่อละอย่างน้อยก็แบบขอออกนอกลู่นอกทางแวะนู่นแวะนี่บ้างมันก็เป็นสีสันดีนะฮะ และอย่างก็ได้ปรับอุณหภูมิด้วยตอนนี้อุณหภูมิก็ใกล้ๆบ้านเราละ ก็กลับไปกรุงเทพมันจะได้ไม่แบบช็อกมากเกินไป Air macau 4 flight จนถึงตอนนี้นะณตอนนี้ยังไม่มี delay นะครับตรงเป๊ะส่วนอาหารอันนี้ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเลยนะมีความรู้สึกว่าไอ้ flight ที่มันออกจากไทยมาอร่อยที่สุด
อืม
น่าจะเพราะมันออกจากครัวการบินไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไอ้ของ flight ที่ออกมาจากนาริตะคือเหี้ยที่สุด โดยเฉพาะเนื้อนะฮะทุกคนอย่าเลือกเนื้อเด็ดขาดถ้าเขามีให้เลือกเนื้อนะอย่าเลือกเนื้อมันจะเป็นเศษเนื้อครับที่มันหวานแบบหวานถ้ามีเนื้อกับปลาเลือกปลามีไก่กับเนื้อเลือกไก่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เนื้อ อย่าเลือกเนื้อที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ flight นี้ใครที่อยากบินไปญี่ปุ่นในราคาประหยัด ซึ่งได้ full service นะเราได้น้ำหนักถึง25กิโลนะซึ่งกระเป๋าเราเกิน20กิโลทั้ง2คน ถือว่า ถ้านั่งโลว์คอสไม่ได้แล้วแหละ ถ้าต้องซื้อกระเป๋าเองก็อาจจะต้องบวกราคาขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกัน จริง Air macau ก็ไม่ได้เป็นสายการบินใหม่อะไรนะผมก็เคยใช้ตั้งแต่สมัยมาญี่ปุ่นแรกๆเลยก็เพราะด้วยราคาด้วยอะไรของมัน เท่าที่บินมาตอนนี้ยังไม่เจอข้อที่แบบติอะไรนะ ยกเว้นเบาะไม่มีจอหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ผมว่าก็เตรียม iPad เตรียมอะไรไปดูเองก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับการรีวิว Air macau ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พาไปไหนอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกด subscribe กดแจ้งเตือนรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปบินกลับประเทศก่อน หิวข้าวกะเพราหมูกรอบเหลือเกิน
ไม่อยากกินส้มตำ
บ๊ายบาย